สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าซื้อกระท้อนมาค่ะ พ่อค้าบอกว่าหวานยันเปลือกเลยล่ะค่ะ <laughs> ป้าก็ซื้อมาสี่ลูกนะคะ เจ็ดสิบบาท ปรากฏว่ามันเปรี้ยวยันเปลือกเลยล่ะค่ะ <laughs> วันนี้ป้าก็เลยจะมาทำตำกระท้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกระท้อนค่ะ พริกแห้งกระเทียม พริกสดแล้วแต่เลยนะคะ กุ้งแห้ง มะนาว น้ำปลาร้าค่ะ มะขามเปียกนิดหน่อย น้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีกะปิน้ำตาลค่ะ แล้วก็ มะเขือเทศจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรนี้ป้าเห็นพ่อค้ารถเข็นนะคะ เขามาขายก็เลยสั่งทานก็อร่อยดีค่ะ ก็ตับตำง่ายๆแบบนี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากปอกเปลือกนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้ป้าใส่พริกแห้งไปห้าเม็ดนะคะ พริกจินดาไปสองเม็ดค่ะ กระเทียมไปห้ากลีบ กระเทียมไทยนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งสักนิดหน่อยค่ะ กุ้งแห้งป้าก็จะไม่โขลกให้ละเอียดนะคะ เป็นตัวแบบนี้เลย อันนี้พ่อค้าเขาจะไม่ได้ใส่ให้เนาะ ทีนี้ป้าชอบก็เลยเออใส่ซะหน่อย ช่วยให้มีน้ำขึ้นเยอะ กะปิน้ำตาลค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ นิดหน่อยค่ะ น้ำปลาร้า อันนี้ป้าจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มา เพิ่มความหอมด้วยน้ำมะนาวสักนิดนึงค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ากระท้อนของเราเปรี้ยวแล้วค่ะ ทีนี้ นี่ค่ะ เราก็มาซอยกระท้อนใส่กันได้เลยค่ะ ถ้า กระท้อนของเราเปรี้ยวมากๆนะคะ ซอยแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลืออีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่สำหรับป้าแล้วป้าก็ชอบนะ เปรี้ยวๆรสจัดดีค่ะ ก็สับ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 ซอยซอยไปนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ ป้าทานแล้วติดใจเลยค่ะ เขาตำง่ายๆค่ะ เขามีฝีมือมากเลย แต่เขาใส่ชูรสเนาะ แต่ป้าไม่ใส่ค่ะ ค่ะ ส่วนเม็ดเขานะคะ เราก็ใส่ไปด้วยค่ะ พ่อค้าบอกหวานยันเม็ด เอ้ย หวานยันเปลือก <laughs> สุดยอดเลย เปรี้ยวยันเปลือกจริงๆค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเม็ดก็ใส่ไปเลยค่ะ เสียวจะบาดมือเอา นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาโขลกโขลกคลุกคลุกได้เลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยง่ายๆจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆ ต้อง ต้องอย่างนี้เลย นี่ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ อันนี้รู้สึกว่ารสชาติจะใกล้เคียงกับที่พ่อค้าตำขายเลยนะคะ ฝีมือเราก็น่าจะเป็นแม่ค้าได้นะคะเนี่ย ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ